สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังย้อนหลังไป100 กว่าปี ไปรู้จักกับพระเกจิแห่งกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือหลวงปู่ชูวัดนาคปรกเขตภาษีเจริญ สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดนาคปรกนั้น เป็นวัดที่ตั้งอยู่ณถนนเทิดไทยตำบลปากคลองเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เป็นวัดลาดสร้างขึ้นในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง มีเนื้อที่วัดประมาณ12ไร่เศษ ผู้สร้างคือเจ้าสัวพุกเป็นชาวจีน พ่อค้าสำเภาซึ่งพระยาโชฎึกราชเศรษฐีเข้ามาทำมาค้าขาย โดยจอดท่าเรือสำเภาไว้ที่คลองสานใกล้ๆสุเหร่าแขก และต่อมาได้ภรรยาเป็นคนไทยเจ้าสัวพุกเป็นผู้มีความเลื่อมใส ในบวรพระพุทธศาสนา มีศรัทธาแรงกล้าในการจะสร้างวัดขึ้นใกล้วัดนางชี อันเป็นพระอารามหลวง ซึ่งพระยาโชฎึกราชเศรษฐีเป็นผู้ถวายการบูรณปฏิสังขรณ์ ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง สำหรับนามของวัดนี้มาจากพระนามของพระพุทธรูปรูปหนึ่งในจำนวน2องค์ ซึ่งเป็นพระประธานประจำพระวิหาร พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพุทธรูปนางปรางนาคปรก อันปรากฏในพระพุทธประวัติว่าเมื่อครั้งเสด็จนั่งเสวยวิมุตติสุขยังร่มไม้จิก ได้บังเกิดฝนตกพรำๆอยู่ตลอด7วัน ในครั้งนั้นพญามุจลินนาคราชออกจากนาคภพ มาทำขนดล้อมพระวรกาย7ชั้น แล้วแผ่พังพานปกคลุมเบื้องบน เพื่อป้องกันลมและพายุฝน ไม่ให้ซัดสาดมาต้องพระวรกาย พระพุทธรูปปางนาคปรกนี้นิยมสร้างเป็นพระประจำวันของผู้ที่เกิดวันเสาร์ เข้าใจว่าภรรยาของเจ้าสัวพุกคงจะเกิดในวันนี้ นอกจากนั้น ภาพจิตรกรรมภายในวิหารยังเป็นลายไทย ส่วนภายในพระอุโบสถมีภาพเขียนสีเป็นลายจีน และท่านผู้สร้างก็เป็นผู้ที่มีปฏิสัมภิทา และบุคลาธิฐาน ซึ่งหยิบยกสิ่งที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาเป็นหลักในการอธิบาย สังเกตได้จากการที่สร้างพระวิหารไว้ทางทิศเหนือ และพระอุโบสถไว้ทางทิศใต้องค์พระหันไปทางทิศตะวันออกเปรียบเสมือนผู้หญิงอยู่ทางซ้ายผู้ชายอยู่ทางขวา วัดนาคปรกมีเจ้าอาวาสปกครองวัดมาแล้วหลายรูปแต่ไม่มีการจดบันทึกไว้ เริ่มมาบันทึกเป็นทางการถึงปัจจุบัน รวม4รูปด้วยกันคือ 1. พระอธิการคงชูนาม 2. พระอธิการเลี่ยมนันทิโย 3. พระอาจารย์อำนาจนราชโพ ศรีพระครูศรีพัฒนคุณหรือหลวงพ่อพิสิทธิ์สิมมานี สำหรับหลวงปู่ชูอดีตเจ้าอาวาสที่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง เป็นที่เลื่องลือ ชาวบ้านในละแวกวัดและพื้นที่ใกล้เคียงต่างพากันกล่าวถึง เกียรติคุณของท่านมาจนกระทั่งทุกวันนี้ สิ่งที่ยังคงเหลือเป็นที่รู้จักกันอย่างดีคือวัตถุมงคลต่างๆ ที่ท่านได้สร้างไว้ อาทิเช่น เหรียญรูปเหมือนและเหรียญหล่อเนื้อสำริด ชาติภูมิของหลวงปู่ชูนั้นตามประวัติบันทึกไว้ว่า บ้านเดิมท่านเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2401 โยมบิดาชื่อคง ส่วนโยมมารดาไม่ทราบชื่อ โยมบิดามีอาชีพค้าขายมีเรือโกลนล่องมาจากนครศรีธรรมราชมาค้าขายที่กรุงเทพ ต่อมาได้โยกย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากที่จังหวัดธนบุรีในปีพ.ศ. 2412 และได้บรรพชาอุปสมบทณพัทธสีมาวัดทองนพคุณ อันเป็นสำนักสอนกรรมฐานที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น หลวงปู่ชูท่านได้ศึกษาทางด้านนี้ รวมทั้งจิตใจฝักใฝ่ในด้านพุทธคมและสายเวทมาตั้งแต่รุ่นหนุ่ม ท่านจึงมุ่งมั่นศึกษาวิชาต่างๆแต่ละแขนงจนกระทั่งเชี่ยวชาญ ว่ากันว่าท่านยังเป็นศิษย์เรียนวิชาจากสำนักวัดระฆังโฆสิตารามอีกด้วย ต่อมาท่านได้ลาสิกขาเพื่อสะดวกแก่การเดินทาง ไปศึกษาวิชาต่างๆ ท่านได้ไปขอศึกษาวิชากับท่านอาจารย์พลับวัดชีตาเห็นหรือวัดชีโพ้นในปัจจุบัน จังหวัดอยุธยาซึ่งมีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น และได้ปฏิบัติพร้อมกับศึกษาวิชากับพระอาจารย์พลับจนหมดสิ้น จากนั้นจึงลาพระอาจารย์เดินทางขึ้นเหนือไปยังจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกแต่ไม่ได้มีการบันทึกไว้ว่าท่านได้ไปศึกษาวิชากับพระอาจารย์รูปใด อีกทั้งการเดินทางไปของท่าน เป็นระยะเวลานานมากและยังขาดการติดต่อกับทางบ้าน บรรดาญาติพี่น้องต่างพากันเข้าใจว่าท่านคงเสียชีวิตไปแล้ว พอท่านกลับมาเยี่ยมบ้าน ยังความปิติยินดีแก่ญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง โยมบิดามารดาจึงจัดหาตกแต่งภรรยาให้ท่าน และได้อยู่กินกันจนมีบุตรและธิดารวมกัน3 คนเป็นชาย2 หญิง1หลังจากท่านแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ท่านได้ใช้ความรู้ทางด้านสมุนไพรใบยาและเวทมนต์คาถา ที่ได้ร่ำเรียนมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ท่านจึงเป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้าน ต่างพากันเรียกท่านว่าพ่อหมอชู ภายหลังท่านเกิดเบื่อหน่ายต่อทางโลกมองเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสังขาร ท่านจึงได้อุปสมบทอีกครั้งที่วัดนางชีเขตภาษีเจริญ ต่อมาได้ย้ายมารับตำแหน่งเจ้าวาดวัดนาคปรกจบจนกระทั่งมรณภาพ เท่าที่มีการบันทึกเรื่องราวและคำเล่าขานของชาวบ้าน แถบวัดนาคปรกที่เล่ากันต่อๆมา ถึงวัดปฏิบัติปฏิปทาของหลวงปู่ชูว่ากันว่า ท่านเป็นพระที่เรียบง่ายไม่โอ้อวดตนว่าเป็นผู้วิเศษ หรือมีความรู้ความสามารถเหนือผู้อื่น แต่กลับมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีคุณธรรมสูง เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่รักเคารพของบรรดาศิษย์มีเรื่องเล่ากันว่า หลวงปู่ชูเป็นพระอาจารย์รูปเดียว ที่พระภาวนาโกศลเถระและหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังกล่าวยกย่องว่าท่านเก่งทางไสยศาสตร์และวิชาแพทย์แผนโบราณ ว่ากันว่าถ้ามีคนตลาดพลูไปขอของดีจากหลวงปู่เอี่ยม ท่านจะบอกให้มาเอาจากหลวงปู่ชู ในทางกลับกัน ถ้ามีคนบางขุนเทียนมาขอของดีจากหลวงปู่ชู ท่านก็จะแนะนำให้ไปขอของจากหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่ทั้งสองนี้ต่างก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ต่างก็รู้วาระจิตกันดี และมักจะไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ หลวงปู่ชูท่านจะให้การอบรมพระภิกษุสามเณรในวัดเป็นอย่างดี ท่านจะมักเทศนาให้ชาวบ้านฟังเสมอๆว่า ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมประกอบอาชีพทำมาหากินโดยสุจริต สมัยก่อนวัดนาคปรกและบริเวณโดยรอบ จะเต็มไปด้วยป่าคลึ้มชาวบ้านประกอบอาชีพกสิกรรม ทำสวนผลไม้และปลูกหมากพลู ส่วนพลูนั้นจะมีมากจนคนขนานนามให้ว่าตลาดพลู การคมนาคมในสมัยก่อนยังใช้เรือเป็นพาหนะ ไฟฟ้าประปายังไม่มี ตกต่ำก็พากันจุดใต้และตะเกียงเพื่ออ่านคัมภีร์และหนังสือธรรมะเป็นกิจวัตรประจำวัน มีเรื่องเล่ากันว่าวันหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่กำลังดูหนังสือทบทวนปาติโมกข์ โดยจุดตะเกียงวางไว้บนโต๊ะใกล้หน้าต่างได้มีชาวบ้านที่เดินมาด้วยกันบอกเพื่อนที่มาด้วยกันว่าเอาตะเกียงพระส่องทางดีกว่ามืดจะตาย อีกคนก็เห็นพ้องด้วยก็พากันมาตรงหน้าต่างกุฏิหลวงปู่ คนหนึ่งก็เอื้อมมือไปหยิบตะเกียงแต่หยิบไม่ถึง ก็บอกเพื่อนให้หาไม้มาเขี่ย ทำให้หลวงปู่รู้ว่ามีคนจะมาเอาตะเกียง โดยความเมตตาของท่านท่านได้ใช้เท้าดันตะเกียงไปชิดริมหน้าต่างเพื่อจะได้หยิบได้อย่างสะดวก ทั้งสองคนจึงขโมยตะเกียงของท่านไปได้อย่างง่ายดาย เมื่อไม่มีตะเกียงก็ไม่สามารถอ่านหนังสือได้ จึงจำวัดพักผ่อน จวบจนรุ่งสาง เสียงไก่ขันได้เวลาที่ท่านจะต้องตื่นขึ้นมาทำวัดเช้าและนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน ขณะที่กำลังถือกระบวยจะตักน้ำล้างหน้าก็มองเห็นแสงไฟลิบหลีวนไปวนมาอยู่ในสวน ซึ่งท่านก็ไม่ได้สนใจว่าชาวบ้านกำลังจะทำอะไร ท่านก็เข้าห้องครองจีวรและสังฆาติ เพื่อเตรียมตัวสวดมนต์ ก็ได้ยินเสียงคนมาร้องเรียกอยู่หน้ากุฏิ ท่านจึงได้เปิดประตูออกมาดู เห็นชายสองคนถือตะเกียงของท่านกำลังนั่งคุกเข่าประนมมืออยู่ พอเห็นท่านก็ก้มลงกราบด้วยความเคารพพร้อมกับพูดขึ้นว่า หลวงปู่ครับ ลูกขอขมาลาโทษ ลูกทำผิดอย่างใหญ่หลวง ที่ขโมยตะเกียงของหลวงปู่ไป ลูกเดินวนเวียนอยู่ในบริเวณวัดทั้งคืน หาทางกลับบ้านไม่ถูกเลย ขอหลวงปู่จงยกโทษให้ลูกด้วยเถิดครับ หลวงปู่ได้ฟังจบก็ยิ้มอย่างมีเมตตาและกล่าวขึ้นว่า หลวงปู่ให้อภัย ถ้าเธอมีโทษเพราะเรื่องนี้ ความมืดจากภายนอกจากการสิ้นแสงอาทิตย์และเดือนดาว ยังจิตใจของคนเราให้มืดบอดไปด้วย เขาเรียกว่ามืดทั้งภายนอกและภายใน แต่ถ้าผู้ใดสามารถกำจัดอวิชชา ตัวที่ทำให้ไม่รู้หมดสิ้นไป ผู้นั้นก็จะสว่างทั้งภายนอกและภายใน หลับอยู่ก็รู้ นอนอยู่ก็เห็น ไม่จำเป็นต้องมีตะเกียงนำทาง ขอให้เธอทั้งสองจงสว่างเห็นทางกลับบ้าน อยู่กับครอบครัวอย่างเป็นสุขเถิด ข้อความที่หลวงปู่กล่าวกินใจของคนทั้งคู่ ต่างพากันก้มลงกราบด้วยความเคารพศรัทธา พร้อมกับเอ่ยปากขอฝากตัวเป็นศิษย์แล้วลากลับบ้าน อีกเรื่องหนึ่งที่กลายเป็นเรื่องที่เล่าขานกันต่อมา คือเรื่องที่หลวงปู่ชูให้หวยแม่น ในสมัยนั้นชาวบ้านย่านตลาดภูใครมีเรื่องทุกข์ร้อนมักจะมาหาท่านให้ท่านช่วยเหลือ บางคนที่ไม่มีอะไรจะกิน หลวงปู่ท่านจะสงเคราะห์ให้ตามสมควร จนกระทั่งมีข่าวเล่าลือกันว่าหลวงปู่ให้หวย อันเป็นการผิดกฎของคณะสงฆ์ สมเด็จพระสังฆราชทรงทราบเรื่อง จึงทรงสอบสวนวินัย โดยมอบให้ท่านเจ้าคุณวัดอนงคารามเป็นผู้สอบสวน ท่านเจ้าคุณวัดอนงจึงเรียกให้หลวงปู่ชูมาพบที่วัด หลวงปู่ก็ไปพบแต่โดยดี ไปถึงก็กราบท่านเจ้าคุณ พร้อมกับนั่งประนมมือฟังคำบัญชาด้วยใจเด็ดเดี่ยวและมั่นคง ท่านเจ้าคุณวัดอนงจึงถามขึ้นว่า ท่านให้หวยเก่งนักหรือ หลวงปู่ชูได้ตอบไปว่า ขอก็ให้ ไม่ขอก็ไม่ให้ครับ ท่านเจ้าคุณวัดอนงได้ฟังดังนั้นจึงสรุปว่า หลวงปู่ให้หวยผิดวินัยโกหกหลอกลวงชาวบ้าน แต่ถ้าสามารถตอบอะไรท่านได้ ท่านจะไม่ถือเอาโทษ หากตอบไม่ได้จะปรับโทษทางวินัย แล้วท่านเจ้าคุณก็เขียนหนังสือใส่ซองจดหมายอย่างหนา แล้วนำเอามาวางไว้ตรงหน้าหลวงปู่ โดยมีพระเถระเป็นสักขีพยานหลายรูป รวมทั้งมัคคนายกอีก2 นาย ซึ่งนั่งดูการพิจารณาพิพากษาในที่นั้นอยู่ด้วย เมื่อวางซองจดหมายแล้ว เขียนว่าอย่างไรบ้าง หลวงปู่ชูจึงนั่งหลับตาอยู่ราวอึดใจหนึ่ง จึงกราบเรียนท่านเจ้าคุณ รวมทั้งสักขีพยานว่า ในซองนั้นเขียนคำว่าสมภารชูให้หวย พอฉีกซองออกมาดู ทั้งข้อความที่ปรากฏอยู่เป็นไปดังที่หลวงปู่กล่าวทุกประการ หลังจากนั้นได้นิมนต์ให้กลับวัดหมดโทษหมดมลทินใดๆเพราะท่านไม่ได้หลอกลวงใครดังข้อกล่าวหา และต่อมาภายหลังท่านเจ้าคุณวัดอนง ก็ได้มาเยี่ยมเยียนหลวงปู่ชูที่วัดเสมอ จนถูกอัธยาศัยไมตรีกันจนตราบสิ้นชีวิต เรื่องหลวงปู่ชูให้หวยแม่นและเรื่องที่ท่านโดนท่านเจ้าคุณอนงเรียกไปสอบกลายเป็นข่าวเลื่องลือไปทั่ว วันหนึ่งตาแหวง ซึ่งเป็นผู้เดินโพยหวย บ้านอยู่หลังวัดปรก คิดจะทดลองความแม่นยำในการใบ้หวยของหลวงปู่ เพราะตนเป็นเพียงได้ยินเสียงเล่าลือจึงยังไม่เชื่อถือ ตาแหวงจึงขึ้นไปกราบหลวงปู่ที่กุฏิแล้วแจ้งความประสงค์แบบซื่อๆโดยใจนักเลงว่าหลวงปู่ครับ เขาลือกันว่าหลวงปู่ให้หวยแม่น ถ้าเป็นจริงดังคำเล่าลือขอได้โปรดเมตตาสงเคราะห์ผมบ้าง ก็ผมอยากได้เลขจากหลวงปู่เพียงตัวเดียวเท่านั้นแหละครับ หลวงปู่ได้ฟังแล้วก็ยิ้มอย่างมีเมตตา นั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่าแหวงเอ้ยแกเป็นคนไม่มีโชคด้านนี้ ข้าให้ไปเองก็เอาไม่ได้ อย่าเล่นเลยดีกว่าเชื่อข้าเถอะ ตาแหวงได้ยินก็สงสัย เพราะเท่าที่รู้มาใครมาขอท่านมักจะไม่ขัด จึงอ้อนวอนขอท่านอีกครั้งว่าหลวงปู่ให้มาเถิดครับ ถึงรู้ว่าผมไม่มีโชคถ้าให้แล้วไม่มีโชคจริงแล้วก็ จะเลิกการพนันตลอดชีวิตเลยครับ หลวงปู่ท่านจึงถามย้ำอีกครั้งว่า จะเลิกเล่นตลอดชีวิตจริงอย่างที่ว่าหรือไม่ ตาแหวงก็ยืนยันแข็งขัน หลวงปู่ถึงถามว่าเลขตัวเดียวได้กี่บาท ตาแหวงก็แจกแจงบอกกติกาการเล่นให้ท่านทราบโดยละเอียด ท่านจึงบอกว่า เลขตัวเดียวรวยช้าไปเอาไป3ตัวตรงๆไม่มีการสลับตำแหน่ง เงินมีเท่าไหร่ซื้อให้หมด พูดจบท่านก็เขียนตัวเลข3ตัวใส่กระดาษส่งให้ตาแหวงไป ตาแหวงเองเมื่อได้เลขมาแล้วจากหลวงปู่ ก็นั่งฝันถึงความเป็นเศรษฐีของตนในวันพรุ่งนี้ พอถึงวันหวยออกแกก็เดินหาซื้อเลขดังกล่าว แต่วันนั้นเกิดเต็มไม่สามารถหาซื้อได้ ทั้งที่ตนเป็นเจ้ามือวิ่งโพยหวยเอง จึงรีบไปซื้อที่อื่นเขาก็ว่าตำรวจกวนวันนี้งดขาย ตามอยู่หลายเจ้าก็ไม่สามารถซื้อเลขที่หลวงปู่ให้มาได้ จนกระทั่งถึงเวลาหวยออก ตาแหวงก็ยังคงวิ่งหาซื้อเลขนี้อยู่ ถึงตอนประกาศรางวัลที่หนึ่ง เลข3ตัวท้ายออกมาตรงกับที่หลวงปู่ให้ไม่มีผิดเพี้ยน ตาแหวงถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงไปนั่งกองกับท้องร่องสวนหมากหลังวัด นึกถึงคำพูดของหลวงปู่ขึ้นมาได้ก็วิ่งแจนไปยังกุฏิหลวงปู่ บอกท่านว่าหลวงปู่ครับผมไม่มีโชคเหมือนที่หลวงปู่ว่า ต่อไปนี้ผมเลิกเล่นการพนันทุกชนิด หากผิดสัจจะขอให้พบกับความวิบัติและฝากตัวรับใช้หลวงปู่ตลอดไป หลวงปู่ได้พูดปลอบใจตาแหวงว่าวาสนาของเรามันเป็นอย่างนั้นอย่าเสียใจไปเลย แล้วไม่ได้สร้างกุศล เรื่องทางนี้มา จะเปรียบกับคนอื่นเขาไม่ได้ดอก พอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนเป็น ก็มีความสุขแล้วไม่ใช่หรือตาแหวง จากนั้นมาตาแหวงก็เป็นโยมรับใช้หลวงปู่ จนชั่วชีวิตตามที่ได้ให้สัจจะไว้ทุกประการ จวบจนกระทั่งท่านได้มรณภาพเมื่อวันพุธแรม5ค่ำเดือนยี่ปีจอ พ.ศ. 2477 รวมสิริอายุได้76 ปี ก็จบไปอีกตอน สำหรับพระเกจิจังหวัดกรุงเทพมหานคร โอกาสหน้าพบกันใหม่กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ